ขอไปข่าวนี้ก่อนดีกว่า คุณผู้ชมใครจำกันได้บ้างนะคะ
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เรามีแบบว่ามหกรรมสินค้าต่างๆที่มาโชว์ตรงนี้ คุณผู้ชมยังพอจำกันได้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
กับงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบสอง ปีกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาปิดงานสุดยิ่งใหญ่อลังการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ โดยงานนี้ค่ะบอกเลยว่าทางคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ เปิดเผยว่าการที่จัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เป็นการร่วมมือกันนะคะ ระหว่างหน่วยงานของรัฐเอกชนนะคะ
อืม
แล้วก็ทางกระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
รวมถึงเครือข่ายวัฒนธรรมกว่า ยี่สิบ หน่วยงานนะคะ จัดงานนี้ขึ้นที่พิพิธ เอ่อ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะ ณ โรงละครแห่งชาติหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินนั่นเองนะคะรอบเกาะรัตนโกสินทร์กรุงเทพ
ครับ
แล้วก็มีวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนะคะ
ใช่ ๆ
เขาบอกเลยว่าเป็นงานที่คึกคักมากๆ
ถูก
คึกคักแต่วันแรกจนกระทั่งวันปิดงาน
ครับ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยเขาเยอะมากนะฮะแล้วก็เป็นงานใหญ่ที่
อืมค่ะ
เอ่อ สถานที่ต่างๆเขา อ่า แถวนั้นนะฮะ ที่เขาร่วมกันจัดงานนะฮะ
อืม
ยังมีด้วยนะ มีพวกการแสดงมายากลร่วมสมัย นิทรรศการสงกรานต์เทศกาลทางน้ำในอาเซียนนะฮะ
ค่ะ
รวมทั้งพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม รอบเกาะรัตนโกสินทร์ ห้าแห่ง
อืม
ที่เขาก็ร่วมในการจัดงานนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ โอ้โห
ค่ะ
มีทั้งประชาชนนักท่องเที่ยวคนไทยคนต่างชาติมางานนี้กันเยอะเลยนะฮะก็เรียกเรียกว่าได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์และศิลปะวัฒนธรรมไทยนะฮะ
อืม
อันเนี้ย
ค่ะ
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์แบบชัดๆเลยเออนี่
อืมชอบตรงมีของดีมาให้กิน
ครับ
อะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยได้เห็นเราก็ได้เห็น
ดูสิ คือครบรสอะ
สำหรับการจัดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบสอง ปีกรุงรัตนโกสินทร์ในปีนี้นะคะ เป็นน่าชื่นใจนะคะ ประชาชนก็หลั่งไหลเข้ามาเที่ยวชมงานกันนะคะ หลายๆคนก็มาบอกว่าในหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งที่จัดงานเนี่ยเขาก็เฝ้ารอในวันนี้ หลายๆท่านก็แต่ จัดเต็มนะคะ แต่งชุดไทยมาในงาน แล้วก็มีความสุขถ่ายภาพ แล้วก็โดยเฉพาะปีนี้ถือว่าเป็นปีพิเศษเนื่องในปี มงคลเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ เจ็ดสิบสอง พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ก็ได้มีการจัดงานสวนแสงขึ้นนะคะ เพื่อให้ประชาชนค่ะได้มาเที่ยวชมงานนะคะ พร้อมกับได้ แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ซึ่งเราก็มีการจัดงานในแต่ละปีทุกครั้ง ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆภาคส่วนไม่ใช่กระทรวงวัฒนธรรมเป็นหน่วยงานเดียวนะคะ แต่เรามีภาคีเครือข่ายหลายๆหน่วยงาน ยี่สิบ กว่าหน่วยงานค่ะ ที่ช่วยกันจัดงานนี้ และเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจากการที่ทุกท่านได้มาเที่ยวชมงานในวันนี้ จะเป็นจุดที่จะทำให้เราทุกคนได้ตระหนักและหวงแหนนะคะ ในเรื่องของวัฒนธรรมไทย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ร่วมกันเฉลิมฉลองในปีมหามงคลนะคะ เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาในคราครั้งนี้ด้วยนะคะ
นะฮะ
ดีมากเลยอ่ะนี่ก็เป็นสีสันกันไปนะคะ จริงๆประเทศไทยของเราใหม่ก็ชอบนะเขามีกิจกรรมหลาย
ครับ
ๆ อย่างนะคะ ให้ทั้งไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินี่ได้ร่วมกิจกรรมกันเยอะมากเลย
อืม ครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่น่าสนุกสนุกเดี๋ยวนำเสนอกันอีกนะครับท่านผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ